คุณกำลังอยู่กับ BPCT Report เจาะลึกเรื่องจริงเรื่องพระพุทธศาสนาในมุมที่คุณรู้และไม่รู้ สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
สื่อจอเงินที่สร้างรายได้ให้กับเหล่าบรรดาผู้ผลิตเป็นจำนวนมหาศาลทุกปี ซึ่งรายได้จากภาพยนตร์ส่วนใหญ่มักเกิดจากภาพยนตร์ที่เป็นกระแสรุนแรงต่อสังคม หรือเข้าถึงอารมณ์ของผู้ที่เสพ โดยแทบจะไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นทางสังคม และวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทย เราจึงมักจะเห็นฉากในภาพยนตร์ที่แสดงให้เห็นถึงฉากรักอีโรติก ชนิดที่ดื่มด่ำเกินคำบรรยาย หรือฉากรักของความรุนแรงในสังคม ตบตี แย่งชิงผู้ชาย หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นประเด็นอยู่ในสังคมปัจจุบัน นั่นก็คือการนำพระพุทธศาสนาเข้าไปมีส่วนในภาพยนตร์ หลายต่อหลายเรื่องจากอดีตสู่ปัจจุบัน พระพุทธศาสนาได้ถูกถ่ายทอดบนจอภาพยนตร์เรื่องแล้วเรื่องเล่า จนทำให้ชาวพุทธอย่างเรากลับหลงลืมไปว่า ภาพยนตร์ที่ได้ผ่านสายตานั้นสะท้อนอะไรออกมาให้เราเห็นบ้าง และจะส่งผลอะไรกับพระพุทธศาสนาของเรา วันนี้เราจะมาตีแผ่ความจริงเรื่องนี้ให้ชมกันใน BPCT Report เสนอ หนังไทยกับพระพุทธศาสนา ปัจจุบันเราจะเห็นภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องที่นำพระพุทธศาสนาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเสมอๆ การนำเสนอที่ถูกถ่ายทอดออกมาทางภาพยนตร์ก็มักจะมีรูปแบบด้วยกันหลากหลายประเภท อาทิเช่น การนำเสนอในลักษณะเห็นพระเป็นตัวตลก ทำอะไรหลุดหลุดฮาฮา การนำเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาดัดแปลงเป็นมุกตลก นำมาสวดนำมาท่องให้กลายเป็นเรื่องขบขัน ซึ่งก็มีอีกหลายๆเรื่องที่นำเสนอในทำนองดังกล่าว แต่ที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในปัจจุบันนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องอาบัติ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้สื่อออกมาในลักษณะพระเณรยุ่งอยู่ในสิ่งอบายมุขจนต้องอาบัติ และนำเสนอในลักษณะพระยุ่งกับสีกา มัวเมาในอบายมุขจนเป็นเหตุให้เกิดกระแสที่ว่าควรหรือไม่ควรที่จะนำภาพยนตร์ในลักษณะแบบนี้ออกมา พระครูวินัยธรธีรวิทย์ ฉันทวิชโช รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง BPCT Report ในเรื่องนี้ว่า การนำชีวิตของพระสงฆ์กระทำผิดมาเผยแพร่ออกมาทางสื่อภาพยนตร์ว่า เรื่องอาบัติหรือเรื่องกระทำผิดวินัยในพระพุทธศาสนานั้น เป็นเรื่องของฝ่ายศาสนจักร ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องในบ้าน การนำไฟในออกแล้วเอาไฟนอกเข้า ก็จะทำให้สังคมวุ่นวาย
การทำผิดพระวินัยในพระพุทธศาสนานั้น เป็นเรื่องต้องบอกว่าเป็นฝ่าย ศาสนจักรเป็นเรื่องของพระ นะฮะ มีวินัยหนักๆอย่างวินัยหนักๆเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงกับบัญญัติเป็นวินัยไว้ชัดเลยว่า สงฆ์เนี่ยห้ามนำอาบัติชั่วหยาบของภิกษุเนี่ยไปบอกแก่อนุปสัมบันคำว่าอนุปสัมบันก็คือผู้ที่ไม่ได้เป็นพระไม่ว่าจะเป็นสามเณรหรือญาติโยมก็แล้วแต่ ถ้าภิกษุรู้ด้วยกันว่าภิกษุนั่นน่ะเป็นอาบัติห้ามนำอาบัติชั่วหยาบเหล่านั้นไปบอกกับ ญาติโยมหรือกับสามเณรแต่ให้มาบอกกับสงฆ์นะแล้วสงฆ์ก็จะเรียกพิจารณาดำเนินการกันไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าพูดกันให้ชัดก็เป็นเรื่องในบ้านนะฮะการนำไฟในออกไฟนอกเข้าเนี่ยมันก็จะทำให้สังคมค่อนข้างจะวุ่นวาย
และพระครูวินัยธรธีรวิทย์ ฉันทวิชโชยังได้กล่าวไปถึงการที่มีคนออกมาต่อต้านและสนับสนุนว่าเราต้องมาดูรูปแบบการนำเสนอว่าเป็นอย่างไรจุดมุ่งหมายต้องการอะไรกันแน่
ก็ต้องดูจุดประสงค์ว่าจุดประสงค์ลึกๆแล้วต้องการอะไรถ้าบอกว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำเพื่อที่จะจรรโลงพระพุทธศาสนาเราก็ต้องดูไปต่อว่าสิ่งที่ท่านทำลงไปนั้น ช่วยหรือจรรโลงมากน้อยแค่ไหน ถ้าช่วยได้การที่สื่อนำเสนอมาอย่างยาวนานผ่านการแสดงสกู๊ปข่าวก็ดีผ่านการแสดงละครก็ดี ผ่านการแสดงภาพยนตร์ต่างๆก็ดีถามว่าตั้งแต่นำเสนอมาจนถึงวันนี้เนี่ย ท่านคิดว่าสิ่งเหล่านี้ดีขึ้นบ้างไหมหรือหายไปจากสังคมไทยหรือเปล่าหรือท่านนำเสนอเพียงแต่ให้มันเกิดเป็นประเด็นเกิดเป็นกระแสขึ้นในสังคมแล้วท่านก็กอบโกยผลประโยชน์จากกระแสที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นแล้วก็รอที่จะจุดประเด็นจุดกระแสขึ้นมาใหม่ หรือเปล่านะฮะแม้แต่ผู้สื่อข่าวหรือว่า สื่อสารมวลชนที่นำเสนอก็เช่นกันท่านนำเสนอครบวงจรหรือเปล่าเราต้องมาพิจารณาว่ารูปแบบการนำเสนอสื่อสารมวลชนของประเทศไทยหรือรูปแบบภาพยนตร์ในประเทศไทยเราจะเห็นว่าทำไม เยาวชนคนไทยของเราเห็นดาราแล้วอยากจะ สวยอยากจะหล่ออยากจะผอมแบบดาราถึงกับไปลงทุนซื้อยาลดความอ้วนมาบ้าง ถึงกับเสียชีวิตก็มีหรือเราเห็นตัวอย่างการทำไม่ดีในภาพยนตร์ในละครเช่นการปล้นฉกชิงวิ่งราวจากคนที่เขาไม่เคยคิดจะทำเขาก็ไปลองทำก็มาจากภาพยนตร์ก็มีตัวอย่างมาเยอะแล้วหรือแม้แต่คดีก่ออาชญากรรมบางคดี เมื่อจับได้ไปถามต้นตอมาจากการเสพ ละครหนังภาพยนตร์พวกนี้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนไทยมีวิจารณญาณหรือเปล่าแน่นอนนะคนที่ดูก็บอกว่าคนดูมีวิจารณญาณดูแต่เราแน่ใจได้อย่างไรว่าในสังคมไทยเราจะมีวิจารณญาณแบบที่ท่านว่ากันอยู่จริงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะเป็นเรื่องของสถาบันที่เสริมสร้างความศรัทธาในสังคมไทยเพราะฉะนั้นคงต้องคิดกันให้ลึกซึ้ง
ทางทีมงาน BPCT Report ได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ภาพยนตร์เรื่องอาบัติซึ่งจะกำหนดฉายเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ถูกคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์สั่งงดออกอากาศโดยให้กลับไปตัดต่อใหม่ให้ตัดภาพที่ไม่เหมาะสมออกแล้วค่อยนำกลับมาพิจารณาใหม่
การนำเสนอเรื่องกรรมเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากมายนะไปดูทอเลียงวิบูลย์ที่เขาเขียนไว้หรือว่าไปดูหลักกรรมทางพุทธศาสนาที่ทำให้คนกลัวบาปกลัวกรรมมีเยอะหมดนะอยู่ที่เราจะยกอะไรขึ้นมาเป็นอุปกรณ์ แต่การที่ท่านบอกว่าจะยกเรื่องของพระทำชั่วทำไม่ดีมาเป็นอุปกรณ์ถามว่าได้ไหมได้ไม่ใช่ไม่ได้เพียงแต่รูปลักษณ์ที่จะแสดงออกไปมันน่าจะเอามาพูดคุยกันก่อนอย่างฉากในภาพยนตร์ที่คนเสพสังวาสกันเนี่ย ถามว่า เขามีกองเซ็นเซอร์ไหมว่าเสพกันได้แค่ไหนแค่ไหนถึงจะออกได้แค่ไหนออกไม่ได้ให้เห็นได้แค่ไหนให้เห็นไม่ได้อะไรบ้างมีใช่ไหมท่านทั้งหลายเรื่องของพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันน่าจะต้องมาคุยกันว่าเราจะนำเสนอได้แค่ไหนรูปแบบเป็นอย่างไรเพื่อจะไม่เกิดความเสื่อมเสียและการเอาอย่างในทางที่ไม่ดีของคนที่ยังไม่มีวิจารณญาณ
ผมถามว่า หนังหลายๆเรื่องนะครับ ที่สร้างเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้ามาเกี่ยวข้องในหนังนะครับที่มีพระสงฆ์องค์เจ้า มาเกี่ยวข้องไม่เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หลวงพี่เท่งก็ดี อะไรนะโมโอเคก็ดีนมัสเตบายบายก็ดี ตลอดจนถึงที่พูดกันบ่อยมากหรือพูดถึงบ่อยๆก็คือเรื่องของนาคปรก หนังเหล่านี้ที่ผมยกตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยครับ เขาสร้างในลักษณะที่มีเจตนาพระสงฆ์เป็นผู้ที่ส่งเสริมชาวบ้านแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ใช่มาสร้างเพื่อที่จะตำหนิหรือเอาข้อบกพร่องผิดพลาดของพระสงฆ์มาตีแผ่ในลักษณะที่ ให้คนดูหรือคนเขา มองไปในลักษณะที่เป็นทางลบ
ในการแบนหนังไทยเนี่ย เท่าที่เห็นนะครับนอกจากหนังในแนวของพระแล้ว ก็จะมีเกี่ยวกับชายแดนใต้ก็ถูกแบนไปนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของศาสนาพุทธนี่ถือว่าเปิดโอกาสมาก นะครับมีหนังที่เกี่ยวกับพระมีการห่มผ้าเหลืองงานแสดงเยอะแยะมากมายแต่ในศาสนาอื่นนี่ ผมยังถือว่าเห็นน้อยแล้วก็เป็นไปได้ยากที่จะเอา ความผิดพลาดของผู้นำทางศาสนาหรือว่านักบวชของศาสนาออกมา ฉายหรือว่าออกมาตีแผ่ให้สังคมเขาเห็นเนี่ย ฉะนั้น ในส่วนของศาสนาพุทธถือว่า ให้โอกาสเป็นอย่างมากนะครับให้โอกาสในการที่จะ นำเสนอเรื่องราว
ในโลกสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงทั้งฝ่ายสนับสนุนให้เผยแพร่และไม่ให้เผยแพร่เช่นกลุ่มไม่สนับสนุนให้เผยแพร่หนังเรื่องนี้องค์กรภาคีเครือข่ายชาวพุทธประกอบด้วยสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนาศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเครือข่ายสตรีชาวพุทธแห่งประเทศไทยองค์กรเครือข่ายพิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์และองค์กรเครือข่ายชาวพุทธได้ให้ความเห็นกับตัวอย่างหนังว่า 1. เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวเป็นการดูหมิ่นและไม่เคารพต่อพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจน 2. ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ก่อให้เกิดคุณค่าใดๆต่อสังคมไทยนอกจากเกิดความเกลียดชังและความขัดแย้งของผู้คนในสังคม 3. ผู้สร้างมีเจตนาที่น่าสงสัยว่าจะทำลายศรัทธาของชาวพุทธที่มีต่อพระพุทธศาสนาหรือไม่ 4. ไม่มีศาสนิกใดในศาสนาใดๆสร้างภาพยนตร์จากจินตนาการแต่กลับไปรุกล้ำล่วงเกินต่อศาสนาใดศาสนาหนึ่งอย่างชัดเจนรวมไปถึงพระสงฆ์ที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นพระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าองค์กรพุทธมีจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องการพิทักษ์ปกป้องพระพุทธศาสนาถ้าไม่ระงับด้วยวิธีนี้เราจะงอมืองอเท้าให้เหยียบย่ำโดยไม่มีปากมีเสียงเลยหรือแต่ถ้าบริษัทผู้สร้างจะทำธุรกิจด้วยวิธีการแบบนี้เช่นสร้างหนังที่มีเนื้อหาเหยียบย่ำดูหมิ่นดูแคลนไม่ให้ความเคารพต่อพระศาสนาและทำโฆษณาหนังเพื่อโกยรายได้ด้วยวิธีการแบบนี้ก็ให้รู้กันไปพระสงฆ์ทั้งสังฆมณฑลจะได้แซ่ซ้องสรรเสริญกันทั้งประเทศ พระมหาอภิชาติ ปุณณจันโทวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามท่านได้กล่าวไว้ในรายการเขย่าข่าวเข้มทางไบรท์ทีวีว่าอย่าเห็นแก่เงินให้มากนักเพราะหนังของพวกคุณมันอาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งทางศาสนาที่หาทางจบไม่ได้พวกคุณคงไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ต้องจารึกว่าภาพยนตร์ที่พวกคุณกำกับนั้นเป็นต้นเหตุแห่งความขัดแย้งทางศาสนาในประเทศไทยเป็นแน่ ส่วนทางด้านผู้ที่สนับสนุนให้เผยแพร่หนังเรื่องนี้เช่นนายสุรพจน์ทวีศักดิ์นักวิชาการด้านปรัชญาและศาสนาให้สัมภาษณ์กับมติชนออนไลน์ระบุว่าถ้าคิดว่าหนังแบบนี้ไม่เหมาะสมจะทำลายศรัทธาของชาวพุทธก่อนอื่นต้องไปลบเนื้อหาจำนวนมากในวินัยปิฎกทิ้งเสียเพราะเรื่องราวในวินัยปิฎกมีทั้งเรื่องพระร่วมประเวณีกับลิงตัวเมียหรือแม้แต่ศพทางด้านนายไพบูลย์นิติตะวันกล่าวถึงกรณีที่ภาพยนตร์เรื่องอาบัติถูกระงับฉายว่าตนขอสนับสนุนให้มีการฉายภาพยนตร์ดังกล่าวเนื่องจากพิจารณาแล้วเห็นว่าเนื้อหาของภาพยนตร์มีความน่าสนใจเป็นการเตือนสติไม่ได้ทำให้ศาสนามัวหมองและมีประโยชน์ไม่ได้เสียหายอะไรดีกว่าการปกปิดอลัชชีที่ทำผิดในสิ่งที่ประชาชนที่รู้ทั้งบ้านทั้งเมืองซึ่งจะทำให้พระดีๆเสื่อมเสียไปด้วยซึ่งทางเครือข่ายจะติดตามตรวจสอบไม่ให้ผู้กระทำผิดอยู่ในผ้าเหลืองต่อไป พระครูวินัยธรธีรวิทย์ ฉันทวิชโช รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ท่านได้ฝากไปถึงผู้ผลิตภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับศาสนาว่า พระสงฆ์พร้อมที่จะได้รับการตรวจสอบ หากท่านผู้ผลิตมีใจสักหน่อย ท่านไปได้ไหมหลังจากที่คุณเขียนบทละครหรือบทภาพยนตร์ เสร็จแล้วให้เข้ามาหาสถาบันพระพุทธศาสนา หรือมหาเถรสมาคม
ถ้าฝ่ายผู้ผลิตมีใจสักหน่อยหรือฝ่ายที่ต้องการบอกว่าอยากจะทำให้พระพุทธศาสนาดีขึ้นอยากจะช่วยสะท้อนสังคมเป็นไปได้ไหมหลังจากที่คุณเขียนบทภาพยนตร์หรือบทละครเสร็จแล้วเข้ามาหาสถาบันพระพุทธศาสนาซิเข้ามาหามหาเถรสมาคมซิเข้ามาหานักวิชาการทางพระพุทธศาสนาซิสำนักงานพระพุทธศาสนาว่าอย่างไรถ้าจะมีบทละครแบบนี้ออกไปสู่สาธารณชน อาตมาเชื่อนะฮะว่าท่านก็คงไม่ปิดกั้นหรอกเพียงแต่ว่าจะมาดูกันแล้วมันจะปรับอย่างไรให้มันเหมาะให้มันสมแล้วก็สามารถจะดึงจิตดึงใจคนให้เข้าใจพระพุทธศาสนาได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เหมือนกับ การไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะ เราจะเข้าไปบ้านไหนเราบอกเราอยากจะไปชำระล้างบ้านไหนก็บอกเจ้าของบ้านเขาสักคำหนึ่งว่าเราจะมาช่วยทำความสะอาดบ้านท่านเนี่ย จะเอากันอย่างไรดีก็คงจะไม่มีใครว่ากล่าวอะไรแต่สิ่งที่มันเกิดอยู่ตอนนี้ก็คือการทำโดยไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะก็ทำให้เกิดกระแสที่น่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้นอาตมาเชื่อว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้เป็นของใครผู้ใดผู้หนึ่ง ไม่ได้เป็นของโยมไม่ได้เป็นของพระแต่พุทธศาสนาเป็นของพุทธบริษัททั้งสี่ที่จะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเรื่องเกิดราวในสถาบันพระพุทธศาสนาก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ทั้งญาติโยมและพระสงฆ์จะต้องมาคุยกันมันจะได้มีทางออกนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้
ที่สุดแล้วพระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่คู่กับคนไทยตลอดไป แต่จะอยู่อย่างไรคงจะต้องเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่ที่จะคอยดูแลพิทักษ์ปกป้อง คุ้มครอง สนับสนุน และเผยแพร่กันอย่างไร หากดูแลไม่ดี ไม่แน่ ประเทศไทยอาจจะไม่มีศาสนาพุทธหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้ ดังเช่นประเทศอื่นๆ ที่เคยมีพระพุทธศาสนาอย่างรุ่งเรือง รายการ BPCT Report วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ท่านสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube/BPCT Report สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนการสร้างสรรค์รายการโดย